สวัสดีครับวันนี้ผมได้รับสินค้าจากแอปพลิเคชันของฟิงโกนะครับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องที่สินค้าได้รับมานะครับเป็นก็แกะให้ดูก่อนนะครับ จะเป็นอะไรนะครับก็กล่องนะครับเป,เป็นหม้อชาบูนะครับที่สั่งไว้ในแอปพลิเคชันของกิวโกนะครับซึ่งราคาถูกมากๆนะครับในราคาไม่แพงนะครับก็สามารถ สั่งซื้อได้นะครับก็เ,เป็นสินค้าอา่าสองชิ้นที่ผมสั่งนะครับก็จะเป็นชิ้นนึงเป็นจุดยาก,กันดูก สอ,องชิ้นนะครับจุกยากัน,นูอ่อย,ย,ยูไ่นยนะจะายยกมาชิ้ ชิ้นสองกล่องสองกล่อ,องอราคาสี่สิบกว่าบาทนะครับในแอปพลิเคชันของพีโกนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับไม่แพงนะครับนี้เป็นพักเสียบนะมีน้ำยานนะอยู่นะก็เดีย๋ยวจะมาเปิดกล่องหม้อฉาบูให้ดูนะครับ นะสหรับปิ้งยา่างนะเราทำกินอยู่ในห้องกับครอบตัวนะครับก็สามารถทำกินได้เมื่อไหร่ก็ทำได้นะอันนี้ก็เป็นราถูกามากนะแค่ราคาสามร้อยกว่าบาทมัหนมีหลายราคานะครับในราคาห้ารอยกว่าก็มีนะแล้วแต่เราชอบเป็นหลายรุ่น เเลือกในราคาสามร้อยกว่าบาทลองมาซื้อนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถไปกดที่ลิ้นได้เลยนะครับถ้าใครสนใจที่จะซื้อสินค้านะครับก็จะมีลิก์ด้านล่างให้ทุกคนได้กดจิ้มไปเลือกสินค้าได้นะครับต้อง ลงทะเบียนเป็นสมาชิกก่อนนะครับค่อยมาสั่งซื้อสินค้าในแอปพลิเคชันของฟ i g โกได้นะครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับต้องแนะนำแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ